ทีนี้เรามาดูวิธีการ สมัครนะครับ หรือว่าจะทดลองใช้ดูก่อนก็ได้นะครับ สามสิบ วันนะครับ การทดลองใช้นะครับ ให้เราเข้ามาที่เว็บนี้นะฮะ ผมจะ ฝากลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้อยู่นะฮะ เป็นลิงก์หรือว่าเราเข้ามาตรงตรงตรง Google นี้ก็ได้นะครับ พิมพ์ค้นหาตามนี้แหละครับ เว็บบ้านๆตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยก็จะขึ้นแบบนี้มาแล้วก็กด นะครับ ก็จะเจอลิงก์แรกเลยนะครับ ถ้าเราพิมพ์เต็มๆอย่างเงี้ยก็จะเจอลิงก์แรกเลยนะฮะ เข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้านี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็กด ปุ่มไหนก็ได้ ไม่ว่าจะกด Pro กด Enterprise เนี่ยกดตรงนี้ได้เลยนะฮะ กดได้เหมือนกันนะครับ นะฮะ ก็จะมาหน้านี้มาเดียวมาหน้าเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกนะครับว่าเราจะทดลองใช้ก่อนไหมนะครับ หรือว่าจะสมัครใช้จริงเลยนะฮะ แต่ว่าเราลองทดลองก่อนก็ได้นะครับ สามสิบ วัน ทีนี้เราก็ใส่ชื่อร้านเรา ร้านนี่เราก็ตั้งชื่อร้านร้านเราได้นะฮะ แล้วก็ คือไม่ยาวมากนะครับ เอาร้านเอาร้าน My Shop นะครับ หรือว่า My Shop เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรเนี่ยเอาของของคนที่สมัครหรือผู้ที่สนใจเลยนะครับ ไม่ต้องเอาเบอร์ผมนะครับ ทีนี้ อีเมลนะครับ อีเมลเนี่ยก็ใช้อีเมลเราเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น ยู อาร์ แอล ร้านนะครับ ก็คือ อที่อยู่เว็บไซต์เรานะครับ ก็คือไม่ต้องตั้งยาวนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาเป็น My Shop แล้วครับ ชื่อฐานข้อมูลนะฮะ ตัวนี้ชื่อฐานข้อมูลก็เราตั้งได้นะครับ เราก็ไม่ต้องยาวมากนะครับ ชื่อฐานข้อมูลเราก็จะเป็น เหมือนเดิมนะครับ My Shop ก็ได้นะครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ได้ ศูนย์หนึ่งก็ได้ครับ ตัวนี้ตัวล่างเนี่ยเรายังเลือกไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเรา เราจะใช้จริงเราถึงจะสามารถที่จะ ไอ้เลือกตรงนี้ได้นะฮะ เลือกได้ว่าจะจะสมัครลงทะเบียนใช้จริงกี่เดือนกี่เดือนนะครับ หรือว่าเป็นปีเลยก็ได้นะครับ ตัวล่างเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มหรือไม่เพิ่ม User ก็ได้นะครับ User พื้นฐานเราก็จะมีให้อยู่แล้วนะฮะ ก็ถ้าเป็น Basic ก็จะเป็นสอง User แต่ถ้าเป็นตัว Pro ขึ้นมาก็จะเป็นห้า User นะฮะ แล้วก็ตัว Enterprise ก็จะเป็นสิบ User นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองทดลองใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ ทดลองดูก่อนนะครับ ถ้าตอบโจทย์ก็ลงทะเบียนเข้ามาใช้งานจริงได้นะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็กดกดส่งร้องขอไปนะครับ ตัวนี้คือยังยังไม่ได้สร้างข้อมูล ยังไม่ได้สร้างฐานข้อมูลอะไรนะฮะ เป็นการร้องขอลงทะเบียนไปไปหาแอดมินก่อนนะครับ ว่า เราต้องการที่จะทดลองใช้หรือว่าเราต้องการที่จะลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เราก็กดส่งนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ พอส่งเสร็จนะครับ เราก็ แอดไลน์แอดมินตัวนี้เป็นเพื่อนนะครับ แล้วก็ทักไปถามนะครับ ว่าเรามีความประสงค์ที่จะลองขอที่จะขอทดลองใช้หรือว่าลงทะเบียนใช้งานจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วเราก็รอรับรับลิงก์ นะครับ รอรับลิงก์จากทางแอดมินนะครับ ก็คือลิงก์อาจจะส่ง เดี๋ยวค่อยติดต่อกับทางแอดมินนะครับ ว่าจะส่งทางไลน์หรือส่งอีเมล นะครับ คือลิงก์ตัวนี้เป็นลิงก์เข้าเว็บสำหรับใช้งานจริงของ ของผู้เช่าเลยหรือว่าผู้สนใจเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวทางแอดมินเขาจะเช็ค ตรงหน้าจอเขาจะเจอว่ามีผู้สมัครเข้ามาแบบนี้นะฮะ นะครับ ชื่ออะไรเงี้ย นะครับ ทดลองใช้ พอเสร็จแล้วทางแอดมินเขาก็จะทำการ มาสร้าง Database นะครับ สร้างข้อมูลนะครับ แล้วก็สร้างฐานข้อมูลอะไรให้นะครับ แล้วทีนี้เขาก็จะส่งลิงก์มาให้เรานะครับ เราก็จะสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ตัวนั้น แล้วก็เข้าล็อกอินเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ก็ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการสมัครการใช้งานของ ตัว เว็บบ้านๆนะครับ หรือว่า bbPOS นะครับ สวัสดีครับ